ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
ที่ฝายลำห้วยหวาย หมู่ที่ 6 ตำบลคลองกระจัง เขตติดต่อหมู่ที่ 6 ตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงาม ประธานคณะอนุกรรมาธิการ พิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสัก ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบ สภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยคณะอนุกรรมาธิการ ลงพื้นที่อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อตรวจติดตามสถานการณ์น้ำ การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อำเภอ โดยมีนายนิเวศ หาญสมุทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสหชัย แจ่มประสิทธิ์สกุล นายอำเภอศรีเทพ หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ นายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงาม กล่าวว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นเป็นจุดสำคัญมากของประเทศ ถ้าหากสามารถเก็บกักน้ำได้จำนวนมาก จะสามารถส่งต่อไปถึงจังหวัดสระบุรี อยุธยา นครนายก ปทุมธานี ไปจนถึงสมุทรปราการ ปราจีนบุรี และอีกหลายจังหวัด ซึ่งจะสามารถหล่อเลี้ยงพี่น้องประชาชนได้เป็นจำนวนมาก โดยการลงพื้นที่วันนี้เพื่อนำเอาข้อมูลที่ประจักษ์ชัดนำไปรวบรวมเรียบเรียง และเชื่อมโยงเป็นแผนแม่บทส่งให้กับสภาต่อไป
โสมที่ดีในโสมพลัส อร่อยจริงนะโสมพลัส ดื่มเลยนะโสมพลัส พลัส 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 โสมพลัส โสมพลัส โสมพลัส
โสมพลัส เครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% มีวิตามินเอและวิตามิน B12 สูง
โสมที่ดีในโสมพลัส อร่อยจริงนะโสมพลัส โสมพลัส อร่อยจริง 10 บาท
ซื้อยามาฮ่าฟิน วันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ
วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563
ยามาฮ่าฟิน ฟินกว่าก็โดนกว่า